ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆนักลงทุนนะครับ ก็ผมอาจจะขออนุญาตเริ่มที่ตัวไทม์ไลน์คร่าวๆของเรานะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือผมกับโจ้เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มสามละมัธยม แล้วก็ในช่วงมปลายเนี่ยเรามีโอกาสที่โรงเรียนน่ะพาเราไปดู ว่าถ้าเราเข้าไปเรียนในมหาลัยอะครับเรียนคณะไหนจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไร ไม่ว่าจะเป็นวิศวะบริหารนิติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเกษตร เราก็มีโอกาสได้ไปที่คณะเกษตรแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยเขาได้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการ แล้วก็สามารถทำให้มันมีผลผลิตที่แบบมั่นคงขึ้นเลยครับ แล้วก็ด้วยความที่พื้นเพของทั้งผมกับโจ้เนี่ยที่บ้านโจ้เขาก็จะแบบปลูกหอมปลูกกระเทียมอยู่บ้านโฮ่งอยู่ละ แล้วก็อย่างของผมเนี่ยก็คือตั้งแต่รุ่นสมัยอากงก็คือดองผักขายที่ตลาดอยู่แล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันตอนนั้นว่าแบบถ้าอนาคตเราหาอะไรทำด้วยกันได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนั้นก็เลยผมคิดว่าอันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนแรกเลย เพราะว่าเดิมเนี่ยโจ้เขาตั้งใจเข้าคณะวิศวะ นั่นก็เลยทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนเข้าไปเรียนที่คณะเกษตร แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น พอตอนปีห้าสามนะครับที่เรียนเรียนจบเนี่ย ก็มาคุยกันว่าแบบก็มาคุยว่าแบบเอ๊ะที่เราเคยคุยกันน่ะยังอยากที่จะทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยมีไอเดียว่าเออก็จริงๆก็อยากทำนะ เพราะด้วยความที่แบบเราก็สนิทกันเนาะก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อบอกโอเคเขามีที่อยู่แปลงนึงอยากจะทดลองใช่ไหมอ่ะเชิญเลย ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะปลูกไงดีโจ้ก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะมันมีหลากหลายมากเลยในเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรปลอดภัย เกษตรเคมี เกษตรอินทรีย์ เราก็เลย เอ๊ะคุยกันว่าแบบถ้าสมมุติว่าแบบเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราอยากจะไปซื้อผักสักตัวหนึ่งถ้าเรารู้ทั้งรู้ว่าผักแบบมันมีสารเคมียาฆ่าแมลงอะ พี่ๆก็ ไม่อยากจะซื้อกลับไปให้คุณแม่หรือคนที่บ้านทานใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบเดียวกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคงั้นเราเลือกเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ แล้วก็เพราะว่าเราเหมือนอยากให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดี แล้วนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นที่มาของชื่อบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่ เพราะว่าแม่